ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจทุกๆท่านครับ ครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จัก กับเหรียญ ผ่านใช้เหรียญหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ครับเพื่อนๆคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกกันครับเพื่อนๆ สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับเพื่อนๆ เป็นเหรียญที่นักสะสมมีความนิยม เก็บสะสมกันครับ เป็นเหรียญหายากอันดับสองรองจากเหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบครับเพื่อนๆ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกขนาดของเหรียญยี่สิบสี่มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมครับเพื่อนๆ จำนวนการผลิตของเหรียญรุ่นนี้เหรียญห้าบาทปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบหก จำนวนการผลิตทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญครับเพื่อนๆ เป็นเหรียญที่นักสะสมให้ความนิยม เก็บสะสมกันนะครับ เพื่อนๆท่านใดพบเจอเหรียญแบบนี้เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก แบบนี้ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเก็บสะสมกันได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าหากท่านใดที่ไม่อยากจะเก็บสะสม สนใจอยากจะทำการซื้อขายก็ติดต่อเข้ามาทางข้อความเพจของเราได้เลยนะครับเราจะลง ข้อความเพจไว้ด้านล่างของ จอนี้นะครับ ครับเพื่อนๆครับเหรียญที่เราแนะนำให้เพื่อนๆเก็บสะสมสำหรับเหรียญห้าบาท ก็จะมีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี่แหละครับ เป็นเหรียญที่นักสะสมนิยมเล่นหากันครับ เป็นเหรียญที่ซื้อง่ายขายคล่องครับสำหรับเหรียญนี้ หลายๆท่านก็เก็บสะสมเอาไว้เป็นจำนวนมากครับเท่าที่รู้เพื่อนๆนักสะสมหลายๆท่านตอนนี้ก็เก็บ สะสมกัน หลายร้อยเหรียญก็มีครับ เพื่อนๆนักสะสมรุ่นใหม่ถ้าสนใจอยากเก็บสะสมสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็ หาเก็บสะสมกันได้เลยนะครับราคาที่นักสะสมเขาเล่นหากันในช่วงระหว่างนี้ก็อยู่ที่ เหรียญละ สามร้อยถึงห้าร้อยบาทครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับ